ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ เช้านี้ผมพามาทำลาบหมูนะครับ เป็นลาบดิบนะครับ เป็นอาหารเหนือนะครับ ลาบหมูนี่ถ้าจะให้อร่อยต้องกินกับนี่ครับ ปัก เพกานะครับ หรือว่า คนเหนือเรียกเรียกบักดิกไม้ คนอีสานเรียกลิ้นฟ้านะครับนี่ กินกับลาบหมูนี่อร่อยครับ แล้วก็นี่เป็นเครื่องเทศนะครับ ทำจาก มะแขวนนะครับ มะแขวนแล้วก็เม็ดผักชี ดีปลีนะครับ เป็นเป็นหัวใจของ ลาบหมูนะครับ นี่ครับ มะแขวนนะครับ นี่มะแขวน แล้วมันมีชุดเครื่องเทศอีก แต่นี่คือมะแขวน มันเป็นสมุนไพรนะครับ กลิ่นหอม วิธีทำกันวิธีทำลาบหมูก็เอามะแขวนใส่ลงไปเลย จะหอมไหมครับมะแขวนนี่ มะแขวน ใส่พริกลงไป พริกลาบนะครับ ตามด้วยเลือดหมู ใส่เลือดหมูแล้วก็ใส่มะแขวนลงไป แล้วก็คลุกกันนะครับ เดี๋ยวใช้เวลาคนแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นมันมีมือเดียว ครับ เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวขอเวลาคนแป๊บหนึ่งนะครับ กดให้ดู ครับ ก็ คนได้ที่แล้ว พริกกับ เครื่องมันเข้ากันนะครับแล้วก็ใส่ เครื่องในมันมีตับ ตับมีไส้ลวกนะครับต้มไม่สุกนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็คนต่อ ครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จจะให้ดูอีกทีนะครับ ครับ เข้ากันเสร็จแล้ว เจ้าผมลืมใส่เกลือใส่เกลือมาหน่อยนะครับตอนนี้ใส่เกลือเพิ่มหน่อย อย่าใส่น้ำปลาเด็ดขาดนะครับ ห้ามใส่น้ำปลาเด็ดขาดมันจะคาว เครื่องทุ่นแรง แล้วก็ ขอเวลาคนอีกทีหนึ่ง นะครับ คลุกเคล้าจนได้ที่แล้วนะครับแล้วก็จะใส่ผักลงไป มีผักชีต้นหอมสะระแหน่แล้วก็ ผักแผ่วนะครับ ใบผักแผ่ว แล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ นี่ก็ ผมชิมดูแล้วมันก็โอเคนะครับรสชาตินะ เดี๋ยว กินกับผักเยอะๆนะครับ เดี๋ยวตักใส่จานเลย นะครับ เสร็จวิธีนะครับก็ ลาบหมูนะครับ ลาบดิบครับแต่ว่าถ้าใครไม่กินดิบ ก็ มีสองสูตรครับไม่กินดิบก็ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึง ก็เอาหมูเทลงไปเลย ลาบลาบคั่วหมูนะครับ ลาบคั่ว สำหรับสำหรับท่านที่ไม่กินดิบ บางท่านเขาก็จะใส่น้ำมันหมู ลงไปทอดไปคั่วก็ได้นะครับ อย่างผมคั่วก็ มันจะหอมกลิ่นเครื่องเทศ ออกมา ตัวน้ำไปล้างไม่นอน อืมหอมขนาดครับ เดี๋ยวรอมันสุกแป๊บหนึ่ง นะครับ สุกแล้วครับ ลาบ ลาบคั่วนะครับ สำหรับคนที่ไม่กินดิบ ลาบคั่วคนที่ไม่กินดิบนะครับคนกินดิบก็กินด้วยกันเลย เดี๋ยว ถั่วพูนะครับเก็บมาจากสวนสดๆเลย เป็นอันเสร็จไปทีครับ ลาบหมูสูตรลุงเด่นนะครับวันนี้นะครับ มีหมูแดดเดียวด้วย โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับลาบหมูครับ